สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องที่ยาพาชมนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาหาปลานะคะ แต่ไม่ใช่มาหาปลาในน้ำนะ มาหาปลาใต้ดินนะทุกคน มาหาปลาในบ่อน้ำนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงบ่อน้ำแล้วนะคะ เฮ้ย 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 <laughs> สไลเดอร์ ตอนนี้สระน้ำของเราเนี่ยน้ำแห้งหมดแล้วนะคะ ดูสิคะ แต่ว่ามันจะมีร่องรอยของวัวนะคะ ที่มากินน้ำบริเวณนี้นะคะ อันนี้เป็นรอยตีนวัวนะคะ ทุกคน เยอะมาก ในวันนี้เนี่ยเราจะมาขุดปลากันนะคะ ปลาที่ปกติเนี่ยมันจะอาศัยอยู่ในบ่อนะคะ แต่ว่าพอน้ำแห้งปุ๊บเนี่ย เขาก็จะเข้าไปอยู่ใต้ดินนะคะ ทุกคนหรือที่เรียกว่าปลาจำศีลนะคะ ทุกคนเคยได้ยินไหมคะ ปลาจำศีล ปลาเนี่ยเขาจะจำศีลช่วงหน้าร้อนนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่น้ำเนี่ยลด พวกปลาเนี่ยมันก็อาศัยอยู่ไม่ได้นะคะ มันก็เลยต้องเข้าไปอยู่ใต้ดินนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนเนี่ยมาหาปลาใต้ดินกันนะคะ เนี่ย คิดดูดิ น้ำแห้งขนาดนี้นะ ปลามันอาศัยอยู่ได้ยังไงเนาะ ก็มาติดตามรับชมกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไง อันนี้อุปกรณ์ของเรานะคะ วันนี้เรามีเสียมเจอแล้วนะคะ สัตว์จำศีลนะคะ สัตว์จำศีลเนี่ยไม่ได้มีแค่กบปลา มีหอยด้วยค่ะทุกคน นี่เราขุดเจอหอย นี่นะคะ ตรงที่เราขุดไปเมื่อกี้นะคะ มันจะเป็นจุดที่ตรงนี้มันมีน้ำนะคะ ทุกคน เนี่ยมันมีน้ำแฉะๆแล้วเมื่อกี้เราก็จับปุ๊บ เอ้า เจอหอย เนี่ย ช่วงที่มีน้ำเนี่ยหอยแบบนี้เยอะมากนะคะ ทุกคนเนี่ย อันนี้ยังไม่ตายนะคะ หอยยังมีชีวิตอยู่นะ หอยแบบนี้เยอะมาก แต่พอน้ำลดปุ๊บ หอยเนี่ยหายหมดเลยที่ไหนได้ มันเข้ามาอยู่ใต้ดินนี่เองนะคะ ทุกคน ว้าว อัศจรรย์มาก เดี๋ยวจะใส่ในหม้อนะคะ ขุดก่อนนะ เดี๋ยวขุดดีหรือเปล่า มือก็เลอะนะ อันนี้เศษขยะ อะไรอะ หุย เฮ้ยตายแล้วอันนี้อะไรอะ หอยหอยนี่ตายหรือยังอะ อันนี้ตายแล้วหอยอันเนี้ย ด้านนี้อะ อันนี้ตายแล้ว บางทีถ้าปีไหนน้ำมันน้อยเกินนะคะหอยพวกนี้มันก็อาจจะตายไปบ้างนะคะ บางตัวก็มีชีวิตรอดนะคะแต่บางตัวก็ไม่รอดนะคะ เฮ้ยตรงนี้มีน้ำเยอะอยู่เนี่ย มีโอกาสที่เราจะเจอนะ อันนี้หอยก็ตายแล้วนะ ได้อีกตัวหนึ่งแล้วทุกคน อันนี้ตายแล้วนะ นี่ โอ้ยขยะ นี่อีกตัวหนึ่ง ตอนนี้เราพักผ่อนกันก่อนนะคะ อากาศร้อนมากเลยอะ ขุดไปแล้ว ครึ่งหนึ่งนะคะ ครึ่งบ่อแล้วนะคะ ขุดไปครึ่งบ่อแล้วได้หอยสามตัวเองนะ ตอนที่เราเจอหอยอ่ะ มันจะเป็นจุดที่ มีน้ำด้วยนะคะ ทุกคน แบบมันจะชื้นๆหน่อยนึงอะนะ เป็นจุดที่เราเจอหอย เอ้ย ตรงนี้มีน้ำด้วยอะ อาจอาจจะมีโอกาสที่จะเจอหอยได้นะเนี่ย ตรงเนี้ย เจอหอยหรือว่าเจอปลาน่ะ มีโอกาสนะ เฮ้ย ตรงไหนวะ เฮ้ย หอยจริงด้วย เจอแล้วค่ะทุกคน ถึงว่าตรง เออ ตรงนี้มันมีน้ำอยู่ ใส่นี่ก่อน มีน้ำ สังเกตนะคะ ตรงไหนถ้ามีน้ำอ่ะ ตรงนั้นอ่ะมี ปลาจำศีล หอยจำศีล อืม เอ้ย ทุกคน มีปลา เฮ้ย มีปลาด้วยอ่ะ มีปลาจริงค่ะทุกคน เออ ตรงนี้มันมีน้ำไงเนี่ย มันถึงมีปลาอยู่ อืม มีน้ำจริงด้วยอ่ะเนี่ย มันอาศัยอยู่ได้ยังไงเนาะ น้ำนิดเดียวเองนะคะทุกคน เฮ้ย มีปลาแน่เลย เฮ้ย ตัวใหญ่มากทุกคน เฮ้ยตัวใหญ่มาก เฮ้ย ได้หลายตัวแล้ว เฮ้ยจุดนี้มีน้ำอุ้ย ได้อีกแล้ว ตัวเบลอเลย หอยได้หอยอีก นี่นะ มันจะมีโคลนติดเยอะ หอยมันอยู่ไม่ลึกมากนะคะทุกคนมันอยู่แบบ บนบนนี่แหละหอยอะ่ะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่แต่ว่าปลาอยู่ลึกนะ หุยอันนี้อะไรหุย อันนี้อะไรอะ หอยอันนี้ตายแล้วนะคะ อุ้ย เจออีกแล้ว หอยตายแล้วเยอะมากสงสัยน้ำน่าจะ ไม่พอนะคะ มันก็เลยรอดบ้างไม่รอดบ้างนะ เจออีกแล้ว อากาศร้อนจัดเลยนะ จริงๆแล้วเราน่าจะมาขุดตอนเย็นๆนะคะ แต่วันนี้ใจร้อนนะคะก็เลยมาขุดก่อน ทุกคนคะหอยมันพยายามที่จะดิ้นด้วยนะดูดิ มันยังดุกดิกอยู่เลยตัวเนี้ย มันพยายามที่จะหนีนะแต่มันช้ามันเฉยช้าขนาดนี้มันจะหนีได้ยังไงล่ะ นี่นี่นี่ตัวนี้มันก็เริ่มจะเปิดปากของมันแล้วนะเนี่ย ตรงนี้มีความชื้นอยู่นะ มีเศษขวดแก้วด้วยนะต้องระวัง โอ้ ไอ้ที่ขุดอันนี้มันหนักเกินไปละ เฮ้ย ตรงนี้ก็มีน้ำเนี่ย เฮ้ยมีด้วยทุกคน มีปลาจริงๆด้วย เดี๋ยวนะ มีโอกาสที่จะเจอปลาสูงนะถ้ามีน้ำแฉะๆแบบนี้นะ ตอนนี้ฝนใกล้จะตกลงมาแล้วนะคะทุกคน ฟ้าร้องมาแล้ว แดดก็จางลงไปแล้ว เย็นนี้ฝนตกแน่ เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้ตัวหนึ่งได้อีกแล้วตัวหนึ่ง อ่ะ ไปไหนละ อันนี้รอยตีนวัวนะ เนี่ยรอยตีนวัวหลาย หลายจุดเลย ไม่รู้วัวมันมาหาปลากินด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ วัวมันก็น่าจะมาหาปลากินด้วยนะ วัวกินปลาหรือเปล่าก่อน วัวมันกินหญ้าอย่างเดียวเหรอ มันกินปลาหรือเปล่า เดี๋ยวเอาไปใส่น้ำ โอ้ลื่น สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับเรานะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะคะ ไป เฮ้ย อะไรกันเนี่ย เฮ้ย อืม มันพยายามจะเปิดปากนะ หอยเนี่ย อุ้ยตัวนี้ยังไม่ตายเลยอ่ะ ดูดิ ยังไม่ตายเลยอ่ะ เมื่อกี้เราให้มันตากแดดตั้งนานนะ แต่มันยังไม่ตายเลยตัวเนี้ย ดูดิ